ผมบอกตรงนะพี่แบบเนี้ยนะเดี๋ยวไม่ต้องดูกล้องเลยนะโอเคอย่างเงี้ยร้านกลางเนี้ยอย่างเงี้ยองค์ละล้านพี่ พอแดงปู่รอดพ่อแก้วแท้ๆนี่หลายตังค์มากผมบอกเบี้ยแก้เบี้ยยังไม่รอดเลยพี่รายเนี้ย เนี่ยตะกรุดตะกรุดเนี่ยพี่ดูรักเลยพี่ดูตะกรุดนะ อ่าพี่ดู เนี่ยแท้กับเกมต่างกันอย่างงี้ ผมบอกไม่ถูกพี่นะอย่างเงี้ยนะพี่ หมดเนี่ยเนี่ยนะถ้าแท้นะห้าล้านไม่พอซื้อเบี้ยอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงเลยพี่อย่างเงี้ยเนี่ยลูกหลักจริงพี่แต่มันไม่แท้ ไม่แท้เลยมีอะไรอีกไหมพี่อย่างนี้นี่สบายสบายพี่คือไม่แท้นะพี่นะพี่ลอง ลองดูใหม่แล้วกันพี่อย่างเงี้ยห้าล้านไม่พอซื้อเนี่ยองค์เนี้ยองค์เดียวก็สองล้านแล้วอ่ะอ่าเนี่ยพอแดงปู่รอดบางน้ำวนพ่อแก้วเนี่ยสององค์ผมซื้อมาวันก่อนแปดแสนสององค์เนี่ยล้านห้าแน่นอนเลยพี่ไม่เป็นไรพี่ลองดูเนี่ยไล่ขิงพี่นะไล่ขิงแท้เหรียญเท่าไหร่
ขายไปล่าสุดขายไปหกแสนห้า
อ่าหกแสนห้าพี่สวยๆเต็มๆต้องมีล้านนะต้องมีล้านนะ โอเคนะพี่นะโอเคครับอยากซื้อให้แหละพี่แต่ว่ามันไม่แท้นะครับ